เรียกได้ว่าสภาพอากาศช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะทางภาคใต้นั้นสภาพอากาศแปรปรวนอย่างหนักทีเดียวนะคะส่งผลทำให้สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ทางภาคใต้ตอนนี้ยังคงน่าเป็นห่วงโดยเฉพาะที่จังหวัดพัทลุงค่ะน้ำป่าก็ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนแล้วกว่าห้าร้อยครอบครัวนะคะส่วนอีกหนึ่งจุดที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานี่เองค่ะเกิดน้ำทะเลหนุนสูงขึ้นมาเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนต้องพากันอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วค่ะจากการที่น้ำป่าไหลทะลักจากแม่น้ำบางนารานะคะไหลลงสู่ทะเลแล้วก็อยู่ในช่วงที่น้ำทะเลหนุนขึ้นมาสูงอีกทำให้ปริมาณน้ำค่ะเข้าท่วมฉับพลันในพื้นที่บ้านของชาวประมงนะคะซึ่งมีจำนวนกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบครัวเรือนแล้วก็ตลาดบาเลฮีเลบริเวณชายหาดนราทัศน์เขตเทศบาลเมืองนราธิวาสระดับน้ำนั้นสูงประมาณ
ค่ะ
สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรชาวบ้านค่ะต้องพาการอพยพขนของขึ้นอยู่ที่สูงนะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารนั้นต้องเร่งเข้าไปในพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็ช่วยกันเฝ้าระวังหากว่าเกิดสภาวะน้ำท่วมสูงแบบนี้อีกนะคะส่วนสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสยังคงมีน้ำท่วมขังพื้นที่ริมตลิ่งแม่น้ำสุไหงโกลกทั้งในอำเภอสุไหงโกลกแล้วก็อำเภอตากใบบางจุดค่ะมีน้ำท่วมขังสูงกว่าครึ่งเมตรโรงเรียนกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบโรงนั้นต้องงดการเรียนการสอนนะคะขณะที่น้ำในแม่น้ำสายบุรีก็ยังคงล้นตลิ่งส่งผลให้รถยนต์ทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านถนนสายหลักได้ ทางด้านพลตรีนพวงศ์สุรวิชัยค่ะรองแม่ทัพภาคที่สี่ก็นำข้าวสารอาหารแห้งค่ะไปมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่นราธิวาสแล้ว ส่วนที่จังหวัดพัทลุงค่ะพื้นที่อำเภอเมืองควนขนุนและก็อำเภอกงหลานะคะชาวบ้านได้รับผลกระทบกว่า ห้าพัน ครอบครัวพื้นที่ทำการเกษตรถูกน้ำท่วมขังกว่า ห้าหมื่น ไร่กำลังพลจากกองพันฐานช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง ค่ายอภัยบริรักษ์ค่ะเร่งวางกระสอบทรายป้องกันน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนพร้อมกับแจ้งเตือนไปยัง ยี่สิบแปด หมู่บ้านนะคะในพื้นที่อำเภอกงหราอำเภอศรีนครินทร์อำเภอศรีบรรพตและอำเภอป่าพยอมให้ระมัดระวังดินโคลนถล่มด้วยในช่วงนี้ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงค่ะ ส่วนที่จังหวัดปัตตานีนะคะบริเวณริมแม่น้ำปัตตานีแถวแถวถนนโรงอ่างแล้วก็ตำบลจะบังติกอค่ะอำเภอเมืองระดับน้ำนั้นยังคงเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะทางนี้ทางด้านนายวีรพงษ์แก้วสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ก็เร่งลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์แล้วนั่นก็คือสถานการณ์ที่จังหวัดปัตตานีส่วนที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะหลายพื้นที่ในตำบลบาโดยุโปทุ่งเหรียงพลอนท่าสาบมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนที่อำเภอทานโต เกิดเหตุดินเลื่อนไหลทับบ้านของนางสมัยเหล่าศรีชัยได้รับความเสียหายกันไปค่ะทางด้านพันเอกปราโมทพรหมอินทร์โฆษกกรมนภาคสี่ส่วนหน้านะคะก็บอกว่าน้ำท่วมภาคใต้ปีนี้เนี่ยรุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีโดยเฉพาะที่จังหวัดนราธิวาสประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยทั้งหมด สิบสาม อำเภอ ปัตตานีประกาศไป แปด อำเภอ ยะลา หก อำเภอนะคะโดยทางด้านนายกรัฐมนตรีผู้บัญชาการทหารบกและแม่ทัพภาคที่สี่ก็สั่งการให้ทุกหน่วยนั้นเร่งเข้าไปช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยแล้วค่ะ